สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio นะคะ เป็นประจำทุกวันพุธ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะ ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Live ของเราด้วยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ on air แล้วก็ on ground ค่ะ ผู้ฟังทางบ้านก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นติชมเข้ามาในรายการของเราได้นะคะ เรารับทุกความคิดเห็นแล้วก็ทุกความรู้ค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้เรื่องขององค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของประชาชน เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคม แล้วก็มิติทางด้านต่างๆ วันนี้เราอยู่กับศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สิริเกษมศิริลักษณ์ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้เรื่องขององค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ครับ
มันมีความเปลี่ยนแปลงไปตามความเคลื่อนไหว แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆด้วย ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ก็จริงๆเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่เราทุกคนคงจะต้องใส่ใจให้มากนะครับแล้วก็ปัจจุบันแนวโน้มก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเรื่องของความสนใจใส่ใจต่อสุขภาพเนี่ยรวมถึงเรามี wearable device ทั้งหลายนะเข้ามาช่วยมีเทคโนโลยีหลายๆอย่างเข้ามาช่วยทำให้วิถีชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามในด้านบวกก็มีด้านลบนะอาจารย์เปิ้ล
ค่ะ ค่ะ ต้อง ต้องบอกว่าถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสมัยเมื่อก่อนเนี่ยทางการแพทย์ไม่ค่อยเจริญ ปัญหาตอนนั้นก็จะเป็นปัญหาทางด้านโรคติดเชื้อ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมคะเพราะสุขอนามัยของเรามันยังไม่ดีพอ
ครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมคะอาจารย์
รวมถึงการพัฒนายาด้วยนะ
ค่ะ อ่า
antibiotic เนี่ยก็คือยาต้านเชื้อทั้งหลายเนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะเพราะฉะนั้นคนที่ประสบปัญหาเรื่องของการติดเชื้อโดยเฉพาะเชื้อโรคร้ายแรงทั้งหลายก็จะเสียชีวิตเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
หรือไม่เสียชีวิตก็ทุพพลภาพพิการไปนะซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่นะครับ
ค่ะ มันก็คือเกิด เกิดจากการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของเรา
ถูกต้องครับ
วันนี้เราเรียกสิ่งนี้ว่าวิถีชีวิตของ
ถูกต้องครับที่จริงแล้ววิถีชีวิต
ค่ะ ชื่อทางการแพทย์ค่ะ
ที่จริงวิถีชีวิตกับเรื่องของสุขภาพมันเชื่อมโยงกันมานานแล้วนะเพราะว่าปัจจัยกำหนดสุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยถ้าเราไม่นับเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมของมนุษย์
อืม อ
นะครับนะ
ืม
เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตก็คือการแสดงออกมาในรูปของพฤติกรรม
ค่ะ
นะครับนะวันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกับอาจารย์เปิ้ลในเรื่องที่แหมที่จริงแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้นะครับว่า
อืม ค่ะ
ทำอย่างไรจะให้ชีวิตตัวเองยืนยาว
อืมอย่างที่อาจารย์
แล้วก็ทำอย่างไรจะให้สุขภาพดีด้วยใช่ไหม
อาจารย์บอก อาจารย์บอกเมื่อกี้ก็คือตัว ตัวจีน ตัวเรื่องของ
ครับ
อ่า ซี วี ดี นะตัวของ cancer หรือ
ครับ ครับ
หรือเรื่องของอายุที่มันมากขึ้นแต่สิ่งที่น่าสนใจที่อาจารย์แลกเปลี่ยนหลังไมโครโฟนเมื่อกี้นะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์บอกว่าถ้าเราอยากจะมีอายุยืนยาว
อืมอืม
เราต้องทำให้ตัวอะไรนะคะ ที่เรียกว่า
เทโลเมียร์
อ่า เทโลเมตนะคะค่ะตัวเทโลเมตค่ะ
เทโลเมียร์ เทโลเมียร์เนี่ย ที่จริงแล้วค้นพบมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยว่าถ้าเราสามารถทำเจ้าเทโลเมียร์ที่อยู่บนยีนเนี่ยให้มันยืดยาวนะไม่ให้มันหดสั้นเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนที่เป็น
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด เทโลเมียร์เนี่ยก็จะทำให้อายุเราอายุขัยเรายาวมากขึ้นนะครับ
เหมือนจะใบ้หวย สิบเจ็ด สิบแปด นี้คืออายุของเทโลเมตนะคะ
<laughs> เป็น ไม่ใช่ครับเป็น
เป็น half life
เป็น type ของเทโลเมียร์
อ๋อเป็น type ของเขานะคะ
อ่า
น่าสนใจมากๆเลยค่ะแต่ว่าแต่ว่าในทางการแพทย์ยังไม่สามารถที่จะยืดอายุเขาได้
ครับครับ อ่ามันมันสามารถอ่าจะยาวหรือว่าสามารถที่จะหดสั้นได้น้อยลงเนี่ยจากการที่ใช้วิถีชีวิตให้ถูกต้องไงครับอาจารย์เปิ้ล
อ๋อ ไม่ใช่เป็นการใช้ยาอีกต่อไป แต่เป็นการใช้วิถีชีวิตที่ดีขึ้น
อ่าในในอนาคตเราอาจจะมีเอ่อแต่ในอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีไปทำก็ได้นะ
อ่า อาจจะมี
เพียงแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาพิสูจว่าเขาพิสูจน์ว่าถ้าคุณต้องการให้เทโลเมียร์เนี่ยมันยืดยาวไม่หดสั้นเร็วเกินไปเนี่ยคุณก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณใหม่
ค่ะ อืม
อืม
อะไรบ้างคะที่เราต้องเปลี่ยนสิ่งแรกเลย
ครับอันนี้ก็เลยนำมาสู่เรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิต
อาค่ะเวชศาสตร์วิถีชีวิตนะคะ
นะครั่บนะ วิถีชีวิตนะซึ่งภาษาอังกฤษก็คือเรื่องของ lifestyle
ค่ะ
medicine ก็คือการแพทย์ที่เชื่อมโยงไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละนะครับอืม
อืม อืมจริงๆ จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะ
โอ้ใกล้ตัวมาก
เราทานอาหาร เราออกกำลังกาย
ถูกต้องถูกต้อง
เรานอนหลับ
ครับ
แล้วเราก็ดูแล
อืมความสัมพันธ์
อ่า
ระหว่างบุคคลนะอืมครับ
ความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมิติความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล
ครับครับ
คือจริงๆคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราต้องไม่ toxic เนาะ
ครับ ครับรวมถึงเรื่องของการหลีกเลี่ยงที่จริงต้องหลีกเลี่ยงทั้งบุหรี่เหล้า
อ่า อืม
นะยาเสพติดทั้งหลายปัจจุบันก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะอาจารย์เปิ้ล
วันก่อนก็พิษณุโลกของเรานี่
อืมสูงลิ่วเลยสูงลิ่วเลย
สูงลิ่วมากนะคะ เราก็ตอนแรกนึกว่าหมอก แล้วก็แต่ปรากฏว่ามันมีทั้งหมอกและก็ฝุ่นผสมกัน
ครับ ครับ
สิ่งสำคัญคือเรารณรงค์เรื่องของบุหรี่แล้วก็เหล้ากันมานานมากอะแต่ทำไมมันเหมือนกับไม่หายไป
อืม
แล้วก็ปัจจัยที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือบุหรี่มือ อ่า เขาเรียกอะไรนะคะไฟฟ้า
ไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้า
ใช่ไหมคะ มีข่าวออกเยอะมากเลยค่ะ
ก็นี่แหละครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในโลกแห่งทุนนิยมในโลกแห่งความเปลี่ยนแปลงที่เรายังไม่สามารถจะมีอะไรมาบังคับได้เนี่ยก็ทำให้คนไหลไปสู่เขาเรียกว่าความสุขชั่วคราวนะ
ค่ะ อืม
นะภาษาอังกฤษก็คือ
ใช่ไหม
pleasure ทั้งหลายนี่แหละอะไรที่มันสร้างความสุขในระยะสั้นทำให้เรารู้สึกดีคนก็จะหันไปนะอย่างกรณีบุหรี่นี่ชัดเจนมากนะอืมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เนี่ย ก็ ก็คุณผู้ชมก็ระหว่างที่ดูเราอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ ก็อาจจะ smoking อยู่หรืออาจจะกึบกึบนิดนึงเพราะว่ามัน
ใช่ อืมต้องระวังอืมต้องระวัง
แหมงานเครียดเยอะมาก
ครับ ถ้าถ้าเป็นบุหรี่เนี่ยถ้าเป็นบุหรี่ที่จริงไม่ควรเลยนะ
ก็กึบได้ กึบได้อ่า ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยเล็กๆน้อยๆใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะอยู่ในข่ายของการที่เรา
กึบนิดนึงค่ะ อะอย่าง
ทำสมดุลได้อืม
อย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยอาจารย์หมอก็มีความเชื่อว่า
ครับ
นิดนึงจะได้เลือดลมสูบฉีดหน้าแดงละเรื่องอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืมถูกต้องถูกต้อง ทำได้
ทำได้แต่ว่าอย่าเยอะ
อืม ใช่ต้องให้มันอยู่ในขอบเขตที่เรา
อย่าเยอะให้พอดี
control ได้เนาะควบคุมได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมอยากสรุปให้อาจารย์เปิ้ลฟังสั้นๆก็คือว่าถ้าพูดถึง lifestyle medicine หรือเวชศาสตร์วิถีชีวิตเมื่อไหร่เนี่ยเราพูดถึงหกอย่างอาจารย์เปิ้ล
ค่ะ
นะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของอาหาร
ค่ะ
สำคัญไหมอาจารย์สำคัญเนาะอาหาร
สำคัญแน่นอนค่ะ
แล้วอาหารในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราทราบอยู่ว่าอาหารขยะเต็มไปหมดนะฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายที่เราโอ้โห
ใช่แล้ว อะไรที่ไวๆอ่ะ
กินด่วนนะกินด่วนทั้งหลายรวมถึงเข้าไมโครเวฟอะไรก็ซื้อมาเข้าไมโครเวฟนะพวกนี้ควรจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ
healthy food healthy food คืออะไร
ค่ะ
healthy food ก็คืออาหารที่ต้องมีองค์ประกอบของหมู่ของอาหารให้มันครบถ้วนห้าหมู่อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะเพียงแต่เราจะเลือกเอาโปรตีนเข้าไปแบบไหน
ค่ะ
ถ้าเราเอาโปรตีนเข้าไปแบบเนื้อสัตว์ล้วนๆเลยนะมันจะไม่ดีเท่ากับการที่เราได้โปรตีนจากถั่วจากธัญพืชนะจากผักจากส่วนที่เป็น ส่วนที่ให้โปรตีนโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาเนื้อสัตว์ให้มากนะตรงนี้เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
plant based ก็คือพยายามจะเปลี่ยนมื้ออาหารของเราเนี่ยให้สามในสี่ของมันเนี่ยเป็นส่วนที่มาจากผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชนะ
อืม จริงๆก็ก็มีก็มีจำหน่ายอยู่นะอาจารย์หมอ
นะ ครับ
เป็นกระปุกเลยนะบางทีแต่ว่าพวกเนี้ย
ครับโปรตีนนะอืม
ราคามันค่อนข้างจะสูง
ครับ
เอาจริงๆนะคนธรรมดาสามัญเนี่ยแม่คงแม่ค้าเนี่ยเขาไม่มีทางซื้อทานได้หรอกอาจารย์หมอ
อืม ครับ อืม อืมเอาเราอาจจะต้องหันมาทางผักผลไม้ใช่ไหมแล้วก็เป็นตระกูลถั่วทั้งหลาย
อ่า ค่ะ ผักก็มีข้อจำกัดอีกอาจารย์หมอสารเคมีอีกอ่ะอย่างเงี้ยอ่า
อืม อืมใช่ถูกต้องก็ ก็ต้องพยายามหากรรมวิธีในการที่ทำให้มันสะอาดขึ้นเช่นการล้างหรือการใช้โอโซนนะในการที่จะทำลายสารปนเปื้อนที่อยู่ในผักผลไม้ต่างๆพวกนี้นะครับก็ต้องหาวิธีเอาแต่ว่าถ้าพูดถึงงานวิจัยที่เราพยายามจะค้นหามาเนี่ยพูดตรงกันชัดเจนว่าต้องเป็น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
plant based
ค่ะ
นะถึงจะดีนะครับนะ
อืม ซึ่งก็คือ Six Pillar ที่อาจารย์บอกก็มันก็คือองค์ประกอบแรกเสาแรก
ใช่นะ ก็คือองค์ประกอบแรกเลย healthy
healthy eating นะคะองค์ประกอบที่สองค่ะอาจารย์หมอ
eating นะ องค์ประกอบที่สองก็คืออย่านั่งอยู่บนโซฟาแล้วก็ดูซีรีส์แล้วก็
เล่นเกม
แล้วก็เล่นเกม
อ๋อเด็กสมัยนี้ค่ะ
แล้วก็ ไม่ยอมขยับเขยื้อนไปไหนเลยอันนั้นไม่ถูกต้องนะก็ต้องเปลี่ยนมาให้มีเขาเรียกว่าเป็น
อืมค่ะ
physical activity
อ่า
physical activity นี่หมายรวมถึงเรื่องการไป exercise ด้วยนะ
อ่า
แต่ไม่ได้หมายรวมเฉพาะเรื่องของ exercise อย่างเดียวการเดินนะการลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่นะ การที่ไม่ให้ตัวเองนั่งนิ่งๆเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็น physical activity แล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าก็มีคือก็ก็เรียกว่ามีกิจกรรมการเคลื่อนไหว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปแก้ไขง่ายๆถ้าเกิดว่าเรายังไม่ใช่คนที่โอ้โหลุกขึ้นตอนเช้าไปวิ่งออกกำลังตอนเย็นเข้ายิมหรือว่าไปเล่นกีฬาถ้าเรายังทำอย่างนั้นไม่ได้ก็ขอให้เปลี่ยนอย่างน้อยๆเนี่ยหมื่นเก้านะต่อวันนะอย่างอย่างน้อยๆนะครับหรือถ้าเป็นไปได้จริงๆก็คือให้มีกิจกรรมที่เป็น
ต่อวันค่ะ
exercise เนี่ยสักประมาณสามสิบนาทีต่อวันนะครับห้าวันต่อสัปดาห์แค่นั้นแหละครับจะเข้าข่ายของ physical activity นะ
ค่ะ
อันถัดไปซึ่งเรารู้แต่ส่วนใหญ่จะทำไม่ค่อยได้ก็คือเรื่องของ
วันนี้
stress อาจารย์เปิ้ล stress ไหม
โอ้ยแน่นอนค่ะความเครียดเยอะมาก
ความเครียดเนาะเป็นอาจารย์เป็นคนที่ต้อง ทำงานหลายอย่าง
องค์ประกอบหลายด้าน
หลายอย่างแล้วก็ต้องดูแลครอบครัวใช่ใช่
เป็นแม่ของลูกอีก อ่า
นี่แหละปัจจัยขององค์ประกอบที่ทำให้เราเครียดมันเยอะโดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันที่มันหมุนเร็วนะ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเราจะ control มันได้นะเราเรียกว่าเป็น stress management นะซึ่งการบริหารจัดการ stress ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวแต่ว่าสรุปรวมๆก็คือถ้าคุณมี stress มากเมื่อไหร่เนี่ยภูมิคุ้มกันในร่างกายจะแปรปรวนนะก็คืออาจจะมากหรืออาจจะน้อยจนกระทั่งเราเกิดความเดือดร้อนทางร่างกาย
แปลเป็นแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ
อืม
เดี๋ยวคุณผู้ฟังงง
อืม
stress หมายถึงว่าความเครียด
ความเครียดความเครียดอืมความเครียดอืม
นะคะเครียดจาก ไม่เงินเงินไม่พอ
ถูกต้องถูกต้อง
ลูกดื้อหรืออะไรเงี้ยทุกอย่างคือความเครียด
เพราะฉะนั้นบางบางครั้งต้องปล่อยวางเนาะอืมอันไหนที่อยู่ในส่วนที่เราควบคุมได้ก็ทำนะอันไหนควบคุมไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องปล่อยไปเนาะอันนี้เรื่องของความเครียดอันถัดมาที่มีงานวิจัยยาวนานแล้วก็สรุปชัดเจนตรงกันก็คือเราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะคนรอบข้างหมายถึงใครก็หมายถึงครอบครัวเราเพื่อนฝูงคนในที่ทำงานหรือว่าในส่วนของเพื่อนบ้านที่เราพบปะสังสรรค์กันอยู่เนี่ยถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยตัวนี้จะช่วยค้ำชูให้เรื่องของวิถีชีวิตเราดีขึ้นนะ
ค่ะ ทำไม่ได้ก็ ค่ะ ก็วางไว้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปเข้าข่ายในเรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิตว่าเขาจะมีความสุขมากขึ้นนะฮอร์โมนแห่งความสุขทั้งสี่ตัวก็จะทำงานได้ปกตินะ
ค่ะ
อันนี้ก็ก็เป็นส่วนของ relationship นะหรือความสัมพันธ์
แต่ชอบมาก
อันถัดมา
ตัวนี้ชอบมาก
อันอันถัดมาสำคัญ
sleep
สำคัญนะอาจารย์เปิ้ลคือ sleep นะ sleep ก็คือเรื่องของการนอนหลับ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปเพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์ถูกสร้างมาเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีช่วงระยะเวลาของการ rest หรือการนอนหลับพักผ่อนนะเพื่อให้
อืม
ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในแต่ละวันไปนะแล้วก็ทำให้องค์ประกอบต่างๆของร่างกายเนี่ยไม่ถูกเรียกว่าไม่ถูกขัดขวางนะโดยเฉพาะโกรทฮอร์โมนจะหลั่งตอนที่เรานอนหลับนะฮะ
อืม ใช่ใช่
ฮอร์โมนของการเจริญเติบโตนี่จะหลั่ง
ใช่
มันก็จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายเราโดยวิธีธรรมชาติเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมถ้านอนหลับให้เป็นเวลานอนหลับให้ดีคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นแต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็ขอให้
อืม ใช่
พยายามนะ
นอนให้พอ
พยายาม นอนให้พอนะแล้วก็สังเกตด้วยว่านอนกรนไหมหยุดหายใจขณะหลับไหมซึ่งปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีในการที่ช่วยดูว่าคนคนนั้นเนี่ยหยุดหายใจขณะหลับหรือไม่นอนกรนมากหรือไม่นะครับ เราเรียกว่าเป็น sleep lab หรือการเทสการทดสอบการนอนหลับซึ่งให้ให้คนที่ต้องการทดสอบไปนอนทั้งคืนเลยแล้วก็ติดเครื่องมือทุกอย่างเอาไว้นะครับแล้วก็จะสามารถจะบอกแปลผลออกมาได้ว่าคุณภาพการนอนดีหรือไม่ดีอย่างไรเนาะอันนี้อันนี้ฝากไว้ว่าถ้ายังนอนได้ไม่ดีพยายามปรับปรับเรียกว่าปรับพฤติกรรมของเราให้มีช่วงระยะเวลานอนเนี่ยอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงให้ได้นะครับนะ
อืมจริงๆเรื่องของการนอนมันก็สัมพันธ์กับเด็กและเยาวชน
ครับ ถูกต้อง
แล้วก็ตัวเทคโนโลยีสื่อทุกวันนี้ที่มันเข้าถึงได้
ถูกต้อง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อนเล่นอยู่ตื่นอยู่ประเทศอเมริกาคนละเวลากับเราก็ตื่นไปเล่นกับเขาตัวเองลืมนอนแล้วมันมีผลต่อการไปเรียนสายนั่นนี่โน่นด้วย
อืม อืม อืมอืมอืม อืม เออครับอาจารย์เปิ้ลพูดเรื่องนี้ผมว่าอาจารย์พูดได้ดีมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราอ่ะอย่าให้ความสำคัญกับตัวเราเองอย่างเดียวแต่เยาวชนคนรุ่นใหม่ลูกหลานนะซึ่งจะมาเป็นผู้ที่ดูแลประเทศเราเนี่ยก็ต้องให้เขามีคุณภาพที่ดีด้วยเนาะ
ใช
เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพชีวิตที่เกิดจากการนอนไม่ดีเช่นเล่นเกมอยู่ตลอดนะมีงานที่ไปอยู่บนหน้าจออยู่ตลอดโดยไม่
่
เรียกว่าไม่เห็นความสำคัญของการพักผ่อนนอนหลับเลยอันนี้ไม่ได้นะครับต้องปรับเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงโทษภัยที่เกิดจากการใช้สารนะโดยเฉพาะสารเสพติดทั้งหลายหรือว่าบุหรี่หรือเหล้าพวกนี้นะต้องพยายามจะเรียกว่า
Tobacco
get rid of นะต้องเอามันออกไปนะ นะให้ให้ให้มากที่สุดถ้าจะเหลือไว้อย่างเช่นเรื่องของแอลกอฮอล์เล็กๆน้อยๆต่างๆเนี่ยเพื่อให้ชีวิตเราลื่นลมในบางครั้งบางบางโอกาสอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะแล้วก็ข้ออ้างของการที่ไม่สูบบุหรี่จริงๆแต่ไปสูบบุหรี่ไฟฟ้า
อ่า
จริงๆวันนี้เนี่ยมีคนที่เสียชีวิตจากบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ
ถูกต้อง มันมีความเข้าใจผิดว่า
ค่ะ
นิโคตินจากบุหรี่ธรรมดาเนี่ย มันอันตรายก็เลยเลี่ยงไปใช้บุหรี่ไฟฟ้าซึ่ง
อืม ค่ะ
โทษจากการที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าก็ยิ่งมากขึ้นอีกจากการที่มันเผาไอระเหยเข้าไปในปอดเหมือนกับไปเผาปอดโดยตรงเลยนะ
ตรงๆเลย เผาเผาปอดตัวเอง ค่ะ
ซึ่งอันนี้อันตรายมากนะแล้วยิ่งบุหรี่ไฟฟ้ายังเป็นสิ่งต้องห้ามอยู่นะครับปัจจุบัน
ความน่ากลัวของบุหรี่ไฟฟ้าวันนี้ที่เห็นก็คือเข้าไปในโรงเรียนระดับประถม
ในเยาวชนในเยาวชน
ระดับประถมแล้วนะคะ
ใช่
ทราบมาว่ามีเด็กปสามปสี่ที่โรงเรียนในเมืองด้วย
ใช่
ซื้อผ่านออนไลน์
อืม อืม
คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองต้องระมัดระวังลูกๆดีๆนะคะเพราะว่าเขาเข้าถึงออนไลน์ได้ง่ายแล้วเขาอยากรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรนะ
อืม ครับ ต้องต้องฝากอาจารย์เปิ้ลในฐานะที่
ค่ะ
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการดูแลเรื่องสื่อเรื่องการรู้เท่าทันสื่อพวกนี้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้านี่น่าจะเป็น the must เลยที่เราจะต้องทำกับเยาวชนนะ นะเป็นเรื่องที่ ตอนนี้กำลังผิดทางกันอยู่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่อันตรายเท่าบุหรี่ธรรมดาเพราะฉะนั้นสูบได้ใช้ได้นะเด็กก็ใช้ได้นะมีกลิ่นหอมไม่เหม็นอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งมันผิดทางหมดเลยนะบุหรี่ไฟฟ้านี่อันตรายนะครับอาจจะอันตรายมากกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยซ้ำไปอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ผู้ปกครองต้องตามเด็กให้ทันแล้วก็ตามโลกออนไลน์ให้ทัน่ด้วย
ครับ ใช
วันนี้รายการของเรา
ใช่
Glocal Digiradio มีประเด็นที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพคงได้มีโอกาสได้คุยกับศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ศิริเกษมศิริลักษณ์นะคะ
ครับ ครับ
อีกหลายเทปกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
เดี๋ยวไว้ขยายความต่อเนาะอาจารย์ในหลายๆประเด็น
ใช่ใช่โดยเฉพาะ อุ้ยถ้าพูดถึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
แนวทางป้องกัน เอาแล้วจะทำอย่างไรล่ะ แล้วจะดูแลกันอย่างไร
ใช่ ใช่
จะห้ามกันอย่างไรนะคะ
ใช่
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการนอนนะ
อืม
มีประเด็นอีกมากมายเต็มไปหมด
ได้วันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของไมโครไบโอมนะ
อ่าอีกเยอะมาก
หรือจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายเรานะซึ่งจุลินทรีย์ที่พูดถึงเนี่ยมีจำนวนเยอะกว่าเซลล์ของร่างกายมนุษย์อีกนะครับประเด็นน่าสนใจนะครับเรื่องนี้
ค่ะ โอ้โห ประเด็นน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้รายการ
ครับผม
Glocal Digiradio พนิดาจงสุขสมสกุล และนายแพทย์ศิริเกษมศิริลักษณ์ ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ